สวัสดีครับนักเรียนมาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์สุรัตน์ประพานหรือมาสเตอร์รัตน์มาสเตอร์สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนในเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ การเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย รูปเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์ วัยทารกแรกเกิด วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา ซึ่งในครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนกัน3วัยนะครับ ก็จะมี วัยทารกแรกเกิด วัยก่อนเรียน วัยเรียน และมาครั้งนี้เด็กๆจะได้เรียนกัน3วัย ก็จะมีวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา จุดประสงค์ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็จะมี 1 นักเรียนสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาของวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่และวัยชราได้นะครับ 2 นักเรียนสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาของวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่และวัยชราได้ วัยรุ่น วัยที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีจนถึง 20 ปี พัฒนาการทางด้านร่างกาย วัยรุ่นในระยะนี้มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างรวดเร็ว เช่น เด็กผู้หญิงจะมีหน้าอกที่ขยายขึ้น มีประจำเดือน เด็กผู้ชายจะมีเสียงแหบห้าว มีกล้ามเนื้อมากขึ้น เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงในวัยนี้ จะมีการสร้างฮอร์โมน มีขนตามรักแร้และจุดซ่อนเร้น มีรูปร่างสูงใหญ่ พัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ เด็กในวัยนี้นะครับ ก็จะมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับ โกรธง่ายหายเร็วนะครับ โมโห มีความสนใจในเพศตรงข้ามนะครับ เด็กๆผู้ชายลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ก็จะเริ่มสนใจผู้หญิง มองผู้หญิงที่สวย ผู้หญิงก็จะมองผู้ชายที่หล่อนะครับ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะครับ ต้องการอิสระนะครับ เด็กในวัยนี้ก็จะต้องการมีเวลา ส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ พัฒนาการทางด้านสังคมนะครับ ในวัยนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ส่วนตัว มีการเลียนแบบพฤติกรรมดาราที่ตนเองชื่นชอบนะครับ มีความจงรักภักดีต่อกลุ่ม เมื่อเพื่อนทำผิดแล้ว ก็จะเข้าข้างเพื่อน ไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเลยนะครับ และต้องการอิสระจากครอบครัวนะครับ อยากใช้เวลากับเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา วัยนี้จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ขนาดของสมองจะขยายมากขึ้น สามารถใช้คำพูดเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างดี วัยรุ่นจึงเป็นวัยที่ชอบคิด อยากรู้อยากลอง จะชอบแก้ไขปัญหาและตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นต่อมานะครับ วัยผู้ใหญ่คือวัยที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 59 ปี พัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ วัยนี้จะมีความเจริญสมบูรณ์ของอวัยวะและระบบต่างๆเกือบทุกด้านเป็นช่วงที่มีความแข็งแรงมีพละกำลังนะครับวัยนี้เป็นวัยที่ควรจะมีบุตรมากที่สุดนะครับรับผิดชอบในหน้าที่การงานได้ดี พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ วัยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่สำคัญของชีวิตส่วนตัวการแต่งงานวัยนี้การทำงานจะมีความมั่นคงทางด้านจิตใจกว่าวัยรุ่น เมื่อเข้าสู่วัยนี้แล้วจะมีการควบคุมความโกรธได้ดีและมีการใช้เหตุผลมากขึ้นมากกว่าที่จะวู่วาม และสุดท้ายวัยนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ค่อนข้างมากหรือเรียกอีกอย่างว่าวัยทองนั่นเองครับ พัฒนาการทางด้านสังคมวัยนี้จะให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนร่วมวัยลดลงแต่สัมพันธภาพในเพื่อนร่วมงานจะมากขึ้น จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง การสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเป็นวัยที่เริ่มใช้ชีวิตครอบครัว และเกิดการปรับตัวกับบทบาทใหม่ที่จะเกิดขึ้น พัฒนาการทางด้านสติปัญญา วัยนี้จะมีพัฒนาการทางความคิดสติปัญญาอยู่ในระดับสูงที่สุดของพัฒนาการ มีความสามารถทางสติปัญญาสมบูรณ์ที่สุดคือคุณภาพของความคิดจะเป็นระบบผู้ใหญ่จะมีความคิดเปิดกว้างและรู้จักจดจำประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีครับ และวัยสุดท้ายนะครับ วัยชรามีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป พัฒนาการทางด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยนี้จะเป็นไปในทิศทางของความเสื่อมของอวัยวะต่างๆดังนี้ ผิวหนังเหี่ยวย่นมีจุดตกกระเพิ่มขึ้น ผมจะบางและจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาหรือสีขาวกระดูกในผู้สูงอายุจะผุกร่อน เป็นผลให้กระดูกหักได้ง่าย อวัยวะเกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกจะเสื่อมเป็นอันดับแรก ผนังเส้นโลหิตแดงในหูจะแข็งตัว ทำให้ได้ยินเสียงไม่ชัดเจน ระบบสืบพันธุ์ผู้หญิงจะหมดประจำเดือนและรังไข่จะฝ่อเล็กลง ปีกมดลูกก็จะเหี่ยว ส่วนผู้ชายจะมีการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่อยๆลดลงและความแข็งของอัณฑะก็จะลดลงพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับวัยนี้นะครับจะมีอารมณ์เหงาคิดถึงบุตรหลานการคิดย้อนถึงความหลังที่ได้ไปเที่ยวกับลูกๆในสถานที่ต่างๆพัฒนาการทางด้านสังคม ในวัยนี้นะครับจะมีอยู่2แบบแบบที่1แบบมีความสัมพันธ์กลุ่มทางสังคมในวัยนี้นะครับเขาจะมีเพื่อนในวัยเดียวกันเยอะเขาจะชวนกันไปวิ่งไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ แบบที่2นะครับแบบตรงข้าม กลุ่มทางสังคมจะเริ่มลดน้อยลง ในวัยนี้จะชอบอยู่บ้านดูแลบุตรหลาน พัฒนาการทางด้านสติปัญญานะครับ ในวัยนี้นะครับ มีสติปัญญาเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วนะครับ เซลล์สมองจะเริ่มฝ่อ ความจำไม่ดี บางครั้งมีอาการหลงหลงลืมลืมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ เด็กๆพอจะเข้าใจในวัยต่างๆแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ